สวัสดีครับ ผมน้อง Sky ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Rex นะครับผม โอเค
Are you scared?
โอเค
No.
เราจะมาดูเสียงกันก่อนนะครับ ว่ามันมีกี่เสียง
Great, now I have guilt. Oh, I'm going for fearsome here, but I just don't feel it. I think I'm just coming off as annoying.
ปากขยับได้นะครับ ถ้าเราขยับตรงมือปากจะขยับได้ หรือเราจะขยับตรงปากก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นยางนะครับ หางตรงนี้ก็เป็นยางนะครับ เท้าก็ขยับได้นะครับ ขยับได้สองข้างเลย หัวก็ขยับได้นะครับ เราไปฟังเสียงกันต่อเลยนะครับ
I just can't take this kind of pressure. No, I don't like confrontations. I can't watch. Can someone cover my eyes? Oh, I'm so glad you're not a dinosaur. I am the dominant predator.
เสียงสุดท้ายคือเป็นเสียง
Ah!
แล้วมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเราจะย้อนคำไปคำเก่าเราก็แค่เลื่อน แล้วเราก็เลื่อนขึ้นอีกที จริงๆไม่ต้องเลื่อนขึ้นอีกทีก็ได้นะครับ
I am the dominant predator.
แล้วมันจะย้อนมาคำนี้นะครับ
Ah!
ลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ หางมันสามารถถอดได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มันไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ บ๊ายบาย